เอ้า อะไรยิงมันไอ้เหี้ย <laughs> อะไร <laughs> ไอ้เหี้ยหัวหลอดหัวหลอดกลายเป็นศพ หมดโปรเจกต์มึงจะขับปุ๊กปิ๊กอยู่วะอยากรู้ยิบหายเลยเหี้ย
เจอตัวหลุดข้างบน
ไม่หลุดค่ะไม่หลุดไม่หลุด
เจอตัวหลุดครับอย่างนี้โดนโดนโดนห่อนะ
เราไม่เล่นเราไม่เล่น
อ่ะหยอกหยอก
อยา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 
อันนี้ช่างชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อ ชื่อทะเลค่ะ
อ๋อ
ทำไมชื่อคุณคุณวะนะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ลงรถให้พวกเรา
อ๋อแฟนสกอต
เอาก่อนเลยช่างคนเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ค่ะหนูหนูหนูยืนตรงนี้ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
หนูยืนดูตรงนี้ได้ไหมคะ
อันนี้ถามใครเขาเนี่ยถามซิกซิกหรือว่าพี่
ถ้าถามพี่ค่ะถามพี่ค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้โอเค
ทำไมเราไม่ลงไปเล่นกับเขาล่ะ
ไม่ไม่ค่ะหนูรอรับเคสค่ะเดี๋ยวประชาชนได้รับความเดือดร้อนถ้าช่างหายไปคนนึงค่ะ
โอ้โหดูภารกิจยิ่งใหญ่มากความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ใช่ค่ะ มื้อนี้เราใจเครียดอะไรอ่ะ
เออ
อืม
ได้เรื่องอยู่พี่หน้าสกอตลงไหล
<laughs>
ไอ้เหี้ยก้อนไอ้เหี้ยก้อน ไอ้ก้อนเบบี้ก้อนเอาหน่อยเว้ยเบบี้ก้อนออกไลน์เออ ไอ้ก้อนสวยโดนสองหนึ่งแอะ ไอ้หลิมกันหลังว่ะไอ้หลิมกันหลัง อ้า ทำไมปืนมันฟรีจังวะ ทำไมสภาไม่มีใครชุบเลยวะไอ้เหี้ย แม่ง มันจะยิงฟรีไปแล้วนะหมั่นไส้ว่ะขอสักหน่อย อ้าว อะไรยิงมันไอ้เหี้ย <laughs> อะไร <laughs> ไอ้เหี้ยหัวหลอดหัวหลอดกลายเป็นศพ ขวัญลิสาเออขวัญลิสาขวัญลิสายังไง อดีตเลขาคิมบีซิเลียนยังไงตายเอือเหี้ยแม่งลุมกระทืบน้องกู โหแล้วน้องกูโดนฟาดยับยับเจอเออ เหลือตำรวจเหลือตำรวจเอ้าเอ้าตำรวจมึงมึงช่วยไม่ได้แล้วงานนี้มึงเหลือคนเดียวแล้วตำรวจ หามุมปั๊มอย่าปั๊มเลยเปลืองเปลืองเอดี ความหวังไม่มีแล้วมึงหยิบผิดคน มึงหยิบขึ้นมาผิดคน <coughs> เออน่ากูบอกแล้วหยิบผิดคน อันนี้เราเคยอยู่แก๊งไอ้นี่มาก่อนใช่ไหมแก๊งที่นู่นอ่ะ ใช่ปะ
ค่ะ
เราเคยอยู่สกอตใช่ไหม
จะเอ้าโหใช่ค่ะใช่ อย่างระเบิด
แล้วทำไมเราแก๊งทำไมแก๊งเราถึงแบบเลือกเลือกที่จะมาที่เนี่ย
มีระเบิด ก็เพราะว่าเอ่อที่นู่นมันมันไอ้นี่แล้วค่ะมันอิ่มแล้วหนูว่าที่นี่มันมันดูแบบมีอะไรน่าจะเล่น แบบว่าแก๊งมันดูแบบว่าน่าเล่นมากกว่าค่ะเหมือนเหมือนเอื้อกับการเล่นแก๊ง
อ๋อ
ทุกอย่าง
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
รักกันนานๆนะครับกับน้องผมอะ น้องผมเป็นคนดีนะผมบอกไว้ก่อน
ค่ะ ยังยังค่ะยังค่ะ
น้องผมเป็นคนดีครับ แล้วคุณเป็นคนดีหรือเปล่าอย่าทำน้องผมเสียใจนะ เข้าใจไหมครับคุณโอเชียนเวิลด์ เฮ้ย โถ่เอ้ยไม่โดนใครเลย
ไปบ้านหนูไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปทำอะไรอ่ะสวัสดีคอนเนอร์ทำอะไรอ่ะ
น่าจะคุยน้องเดอร์เข้าแก๊ง
โอ้
มีมีคนหนึ่งนะ มีคนหนึ่งด้วย
ใครใคร
ลูกโจนาธาน
โอ้แก๊งแตกโอ้ เอา
ครับนะ
เพื่อนมึงกลับหมดแล้ว
อย่าอย่า
<laughs>
นะดูมันดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มีใครเข้ามาเก็บเลย
ไม่มันก็เชื่อใจมึงไงว่ามึงจะไม่ไอ้นี่
ไอ้ปกติมันจะมีคนเก็บ
ไม่มึงลองไอ้นี่ทีมึงลองแบบเฮ้ยได้น้อยว่ะของได้น้อยว่ะ จริงไหมล่ะแล้วมึงก็ส่งรูปเก่าให้มัน
อ๋อ
แล้วมึงก็จะมีเงินส่วนตัวส่งแก๊งนะเว้ยจริงไหมล่ะถ้ามึงได้ไวเบอันนึงก็ส่งได้สองวัน
เฮ้ย เอาเหรอครับขอขอด้วยครับเดี๋ยวต้องต้องไปคุยกับแก๊งครับเดี๋ยวไม่มีทรงครับพี่
เอ๊ะ
เสียทรงหมดครับขอขอทรงหน่อยครับ
เฮ้ยเหี้ยพอมึงเอาผมออกแล้วมึงเหมือนไอ้บังเลยว่ะ
เหมือนพี่บังเหรอ
บังตอนบวชอ่ะ
<laughs>
วันเกิดปีนี้ขอพี่เป็นของขวัญได้ไหมอุ๊ย
นะทานทันเดอร์นี่
บ้าเธอ
สุดยอดไหมครับนะ
ทันเดอร์เหรอ
ใช่ครับ
ก็ตอนนั้นอยู่กับกินังแก๊งแตกเลย
โอ้โห
แล้วก็ มาอยู่ครูคิด ครูคิดก็โดนเรียกสอบสวนอีก
โอ้โห
แต่ว่ามันจะไหวเหรออายุมันแบบปาไปนี่แล้วนะสามสามแล้วนะ
ใช่เหรอนะ
ใช่ใช่
สามสามแล้วเหรอ
คือโดนตีจนเหงือกยานอ่ะตอนอยู่กับกินังอ่ะ
แล้ว แล้วเขาทำทรงเหมือนเด็กอยู่เลยนะเห็นปะ ป่าโป้งป่าแป้งเขาแบบ
โอ้ย บางคนอายุสี่สิบยังมานั่งแบบเต็งเต็งแต่เต็งเต็งเต็งอยู่เลย จริงไหมล่ะ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วมอกปีนี้
ใครครับผมเหรอ
เออ
อ่า มกรานี้ผมยี่สิบหกครับนะ
เฮ้ยก็ยังเด็กอยู่
ใช่ครับผมยังเด็กวัยรุ่นอยู่ครับนะ
ชีวิตติดเย็ด
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับผมแค่แซวๆเฉยๆครับไม่ไม่ได้หวังอะไรนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เคยแบบเคยแบบนั่งนั่งอยู่เสร็จปุ๊บปากเข้าที่หลังอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า ไม่มีครับผมระบบดีครับนะ
อ๋อ
นะครับ
ระบบดีที่อยู่ในหูฟัง
ถูกครับนะ
ทำไมมันนานจังอะ
อ่าเก็บนานครับอ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนะ
จากนี้บ้านใครครับเอ่อบ้านที่ถูกยึดจากฟลอเรนซี่ครับ สภาก็เลยต้องมาช่วยกันว่าให้เขาได้เล่นด้วย เงี้ย airdrop มึงก็ฟูลเลยเดี๋ยววะจริงปะล่ะ
อะไรนะครับนะ
แล้วรู้ยังเนี่ยว่าต้องเล่นบ้านต่อ
ใช่เหรอนะมีคนโอ้โหได้ครับ
เออเขา
น่าจะสบายครับตอนนี้
คือเขายื่นบ้านเลยอ่ะเขาบอกว่าอยากได้บ้านซิกซิก
ใครเขายื่นอุตส่าห์แบบเอาหลังที่ไม่ไม่ค่อยใครอยากได้แล้วนะ ใครเขายื่นครับนะ
ไม่รู้ว่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้จริง
อ๋อบอกไม่ได้ แต่รอบที่แล้วก็บอกนะครับ
ๆรอบที่แล้วบอกเหรออันนั้นทำผิดกฎนะต้องโดนปรับ
อ๋อไปกดแล้วครับ
อันนี้คือเราไม่ยอมตักเตือนสภานะเดี๋ยวเราปรับล้านหนึ่งด้วย
กูมาเก็บกอง
ดีไหมดีไหมได้ดีไหม
ใบเบสองเม็ดครับนะ
โอ้ยคุ้มไอ้เหี้ยเรานี้คุ้ม
ได้ครับ
ไอ้ดิมถอดรองเท้าเดี๋ยวลูกพ่อไม่อยากมีลูกเป็นกระเทย
เปิดบ้านเหรอครับนะ ไม่มีใครเก็บกล่องเนี่ยกูต้องมานั่งเก็บกล่องเนี่ย
ทำไมยึดครับเออเขาทำผิดกฎครับทำผิดกฎ
ลูกเป็นกระเทย
มึงลงไป กูจะกระทืบมึง